มันตักดีรอัลลอฮ์นะเราก็ต้อง
มันเป็นกำหนดของอัลเลาะห์นะ
ใช่เป็นกำหนดของอัลลอฮ์แล้วก็คือต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าเราเป็นนะแล้วมันก็ต้องมีทางออกเราอยู่ในมือหมอแล้วอยู่โรงพยาบาลมันต้องมีทางออก อีกอย่างแม่ที่ป่วยเข้ามาตามหลังเราเนี่ยเขาก็เสียชีวิตท่านเสียชีวิตคือลงปอดอยู่ อาร์ ซี ยู แล้วก็จากไป
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับขอสวัสดีทุกท่านเลยวันนี้นะครับผมมาทำรายการ Healthy Design by Non หรือว่าสุขภาพออกแบบได้ด้วยกับตัวคุณเองนะครับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยเลยว่าผมมีเคสพิเศษที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังให้กับทุกคนให้กับเพื่อนๆให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับในเรื่องของที่เราพบเจอในปัจจุบันเลยนะครับเรามองว่ามันโหดร้ายหรือว่าเลวร้ายหรือว่ามันได้พลาดชีวิตไปผมจะมาแลกเปลี่ยนหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เคยติดโควิดและก็หายจากโควิดมาแล้วนะครับทุกคนนี่ครับเรามาแบบ exclusive มากเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาถามความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วมีหลายคำถามเยอะแยะมากมายเลยที่เราอยากจะทราบว่าเฮ้ยถ้าคนที่ติดโควิดแล้วนะครับมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็เราต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับเราสามารถมาฟังจากประสบการณ์นะครับผู้ป่วยที่เคยติดโควิดแล้วก็หายแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับผม
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะขออนุญาตใช้นามสมมุตินะคะนางสาวเอค่ะอดีตผู้ป่วยโควิดค่ะ
ครับผม อืมถามนิดนึงครับผม
ค่ะ
อ่าคุณเอแล้วกันผมก็เรียกคุณเอนะครับเราพอจะทราบไหมว่าเราเนี่ยติดโควิดมาจากที่ไหนอะไรยังไงครับ
คือเริ่มแรกนี่ไม่คิดว่าจะติดโควิดนะคะเพราะว่าอยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกคือส่วนตัวมีครอบครัวแล้วแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคน
อืม อืม ครับผม
ล่าสุดเนี่ยก็คือเพิ่งคลอดลูกคนที่สี่แล้วก็จะอยู่แต่บ้านเลี้ยงลูกอยู่แต่ในบ้านแล้วครอบครัวก็คือทุกคนสมาชิกประมาณสิบคน
อืม อืม สิบคนในครอบครัวเลย
อยู่ในบ้าน ก็จะมีทั้งหลานน้องสะใภ้
อืม
น้องชายน้องสาวส่วนสามีนี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าทำงานอาทิตย์ละครั้งกลับบ้าน
อืม อยู่ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็พ่อกับแม่ก็คืออยู่อยู่ในบ้าน
อืม ครับผม
ไม่ได้ไปไหนมีแต่คุณพ่อที่ออกจากบ้านไปซื้อข้าวเช้าแล้วก็ไปละหมาด
อืม
อ่า
อืมสองอย่างนี้เอง
ใช่
อ๋อแสดงว่าคือว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่
อ่าก็อยู่กันครบเลยพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
ใช่ใช่ค่ะ หลานอ่า
อ่าแสดงว่าก็คือที่ติดโควิดนี้ถ้าทำที่คุณเอบอกเมื่อกี้น่าจะเป็นการอ่าเหมือนพ่อ
การออกจากบ้านของคุณพ่อ
การออกจากบ้านไปซื้อของแต่ว่าก็
เอ่อตอนแรกก็คือไม่รู้
ไม่รู้
แต่ว่าประจำวันก็คือเหมือนเดิม
ต้องออกไปหาอาหารมาทานอะไรอ๋อ
ใช่ไปซื้อข้าวเช้าเฉพาะข้าวเช้า
อืม
แล้วก็ออกไปละหมาด
อืม
แค่นั้น
แสดงว่าก็คือคนที่ติดก็น่าจะเป็นคุณพ่อ
มี มีความเป็นไปได้ เอ่อเพราะว่าคนอื่นก็คืออยู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
คุณพ่อเสร็จทีนี้ก็คือว่าวันหนึ่งคุณพ่อกลับมาเนี่ยเริ่มมีอาการไม่สบาย โดยปกติเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ครับ
แต่วันนั้นก็คือเป็นไข้
อืม อืม
พอเป็นไข้เนี่ยคุณพ่อเป็นไข้ปกติจะหายเร็ว
ครับผม
แต่รอบนี้นี่ก็คืออาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
มีอาการอื่นร่วมด้วยก็คือจะเหม็นอาหาร
เอออาการเป็นยังไงบ้าง
ใช่ หนูทำกับข้าวไม่ได้ ก็คือจะ
อ๋อ
จะเหม็นอาหาร จะอ้วก อาเจียน
จะอ้วกอาเจียน
อืม แล้วก็เมื่อย ปวดเมื่อยตัวอะไรอย่างงี้
ผมพูดง่ายว่าอาการมันเข้าข่ายที่จะติดโควิดอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่เราไม่สงสัยไม่คิดว่าเป็นโควิด
อ๋อ
ไม่มีอาการบ่งบอกว่าจะเป็น
อืม
คือเราไม่ เราไม่คิดว่าจะเป็นโควิด คิดว่าน่าจะเป็น
แล้วตอนนั้นป่วยอยู่
ป่วย ป่วยธรรมดาอะไรแบบนี้
ป่วยอยู่ประมาณกี่วันแล้ว
อาทิตย์หนึ่ง
แล้วไปหาหมอไหม
ไปคลินิก
อ๋อไปคลินิก
ใช่
อ๋อ
ก็ไปคลินิก น้องๆก็พาไป ก็คือคุณหมออะฉีดยา
อืม อืม
แล้วก็ให้ยาทานที่บ้าน ผ่านไปประมาณ สามสี่ วันก็หาย
อ๋อหาย
หาย
แล้วก็ยังไงต่อเรื่องมันยังไงต่อ
แล้วก็ ก็คือคุณพ่อก็คือหายดี แต่เสร็จทีนี้คนที่ดูแลคุณพ่อก็จะมีทั้งแม่
อืม อ๋อ
เราเอง แล้วก็น้อง น้องๆ เอ่อ เสร็จทีนี้คุณแม่เริ่มนะ หลังจากที่คุณพ่อหายไปเนี่ยประมาณหลายวัน
อ๋อ
คุณแม่ก็เริ่มไม่สบาย
เริ่ม เริ่มไม่สบาย
เริ่มไม่สบายแต่คุณพ่อนี่หายไปแล้วนะ
แสดงว่า
คือหายแล้ว
อ๋อ
ไม่ ก็ไม่ได้สวอป แค่ไปหาคุณหมอ ฉีดยา แล้วก็ทานยา แล้วก็หายแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง นั่นคือนั่นคือคุณพ่อใช่ไหม
อันนั้นคุณพ่อ
ถามนิดนึงคุณพ่อมีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่มีค่ะความดันปกติ
ไม่มี
เบาหวานอะไรไม่มีหมดเลย คุณหมอบอกว่าไม่มีแต่คุณแม่เริ่มไม่สบาย
แสดงเป็นคนแข็งแรง
แต่การไม่สบายของคุณแม่เนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ป่วยง่ายเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ไม่ป่วยนาน ไม่ป่วย
คุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
อันนี้บอกไม่ได้ แต่ว่าที่ผ่านๆมาที่เคยไปตรวจก็ยังไม่พบ
อืม
ว่ามีโรคประจำตัว แต่ครั้งล่าสุดเนี้ยก็คือประมาณปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ล่าสุดก็คือไม่ได้ตรวจ
อืม
อา
ถ้าไม่ป่วยปุ๊บแล้วแล้วก็มามามาป่วยช่วงนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ก็หลังจากที่คุณพ่อหายคุณแม่ก็คือป่วย
อ่า ป่วยมีอาการ
ไม่สบาย
มีอาการยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือเดินก็คือแบบปวดหัว
อืม
อยู่ก็คือนอนบนเตียงเลย ไม่อยากอาหาร กินอะไรไม่ลง
อืม
แล้วก็ไอ ของคุณแม่นี่มีไอร่วมด้วยอ่า
มีไอด้วย
มีไอเจ็บหน้าอก
แล้วพอเหมือนไม่สบายแบบนั้นปุ๊บเนี่ยกี่วันได้เราถึงจะพาไปหาหมอหรืออะไรเงี้ย
อืม อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์
เกือบอาทิตย์เลยนะ
เกือบอาทิตย์ เพราะว่าแกเริ่มที่จะถ่ายตรงนั้น
อืม
คือเริ่มจะไม่ไหว ลุกไม่ไหว ก็ ก็
พาไปโรงพยาบาล
อ่า ปัสสาวะอะไร ตรงนั้นถ่ายตรงนั้น
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ เราก็เริ่มว่าไม่ได้แล้วนะ ต้อง ต้องพาไปหาหมอแล้ว อะไรอย่างงี้พอพาคุณแม่ไปเนี่ย
อืม
คุณหมอก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นโควิด น่าจะเป็นอะไรไวรัสลงทางเดินหายใจ
อืม อ๋อ
เอ่อ น่า แล้วก็ให้ยากลับไปทานที่บ้าน เพราะคิดว่าได้ยานี้ไปทานแล้วก็คงจะดีขึ้น
อืม
เราก็ยังคงดูแลแม่เหมือนเดิม คือเช็ดตัวอะไรทุกอย่างจนไข้เนี่ยหาย
คือช่วงนั้นคุณเอก็ดูดูแลแม่อยู่
ใช่ใช่ สาม คนที่ดูแล ก็คือมีคุณพ่อที่หายแล้ว
อืม อืม
น้องชาย แล้วก็
แล้วก็คุณเอ
อ่า ค่ะ ก็ดูแล
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับ
หลังจากนั้นแม่ก็คือไข้เนี่ยเริ่มดีขึ้น
อืม
อ่า แต่การไอยังอยู่ อ่อนเพลียยังอยู่ แล้วก็ขับถ่ายอยู่ตรงนั้นก็คือยังอยู่ แรงก็ไม่ค่อยมี ส ส่วนตัวค่ะ ส่วนตัวเองนี่ก็คือเริ่มเป็นไข้
เริ่มเป็นไข้เหมือนกัน
มาหาแม่ปุ๊บ แม่ก็ทักว่าทำไมหน้าแดง
อ๋อ
ก็บอกว่าวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ย สามสิบเก้า
โอ
เป็น้ไข้
เป็นไข้
เอ่อ แต่ก็ยังคงแบบอยู่ห่าง ๆ แม่ บอกว่า เออ จะมาอยู่ใกล้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเริ่มเป็นไข้
อืม
แต่คิดว่าน่าจะไข้เลือดออกหรือเปล่า เพราะว่าวัดตอนเช้าสูง เดี๋ยวก็มาลง สามเจ็ด
ลง
พอเช็ดตัวก็คือขึ้น ๆ ลง ๆ แต่ยังไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่า
อืม
รอสามีกลับมาก่อน
อ๋อ
เพราะว่าวันศุกร์เดี๋ยวสามีก็กลับมาแล้วสามีจะกลับมาอาทิตย์ละครั้ง
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปกับแกแล้วกัน สักพักหนึ่งส่วนตัวเนี่ยก็เริ่มออกห่างคุณแม่แล้ว พอตัวเองป่วย คือแม่ยังไม่หายอีกนะ
อืม
ยังคงกินยาเหมือนเดิม แต่ส่วนตัวเริ่มถอยออกมาแล้ว
อืม
มาอยู่อีกห้องหนึ่ง
อืม
แต่ก็ยังคงให้นมลูก เลี้ยงลูก
ปกติ
เด็ก ๆ ก็คืออยู่ด้วยกันหมดเลย
อ๋อคือพูดง่ายๆเราอยู่ครอบครัวเราที่มีสามีแล้วก็ลูก
เอ่อ ห้องหนึ่งเป็นห้องหนึ่งอ่าอยู่ตรงข้ามกับห้องแม่
ห้องหนึ่งอืม
แล้วก็เสร็จทีนี้เราเองเนี่ยรู้สึกถ่ายเหลว ท้องเสีย แล้วก็เริ่มรู้สึกปวดเมื่อยตัว แล้วก็เสร็จทีนี้ก็คือตอนกลางคืนก็คือจะหนาวสั่น จนโทรหาสามีบอกว่าให้รีบกลับบ้าน
อืม
พาเราไปหาหมอที เราเริ่มถ่ายหนักขึ้นคือถ่าย
อืมอาการไม่ดีแล้วนะ
ไม่ดีแล้ว อะไรอย่างงี้
อืม
สามีก็กลับมา พอสามีกลับมาปุ๊บ ก็บอกแม่ว่าเนี่ยว่าจะไป swab นะ
อืม
เพราะจากอาการของเราจะมีท้องเสีย แม่ก็ท้องเสีย
อืม
เราไม่ค่อยอยากอาหาร เราอาเจียนด้วย แม่ก็บอกว่า เออ ก็ ก็ไป
อืม
ก็นั่นคือไม่คิดว่าเป็นวันสุดท้ายที่ เอ่อ ได้คุยกับแม่ ก็คือ
อืม
เราก็บอกแม่ว่า งั้นเดี๋ยวเราขอไปโรงบาลก่อน ไปตรวจ แม่ก็ควรที่จะไป swab ก็คือบอกแม่มันน่าจะเป็นโควิดแล้วไหม
อืม
อะไรอย่างนี้ เพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มเป็นกันเยอะขึ้นเขาติดต่ออนามัย
อ๋อ
บางบ้านก็คือไปกักตัวแล้ว ไปก่อน
แล้วคุณเอไปเนี่ยเป็นไงบ้างครับผลสวอปเป็นไงบ้าง
เอ่อ ไปแรก ๆ เนี่ยก็บอกคุณหมอถึงอาการที่เป็นอยู่ ใช่ไหม คุณหมอก็ เอ่อ admit ให้อยู่โรงบาล
อืม
แล้วก็ให้ swab พออยู่โรงบาลเนี่ยก็จะได้รับยาฆ่าเชื้อ
อืม
ยาลดไข้ก็ตามอาการที่เราเป็น
อืม อืม
แล้วก็จะมีการเอกซเรย์ ปรากฏว่าเอกซเรย์เนี่ยปอดเป็นฝ้า
อืม
อืม
แล้วสวอปแล้วผลเป็นไงครับ
ผลเป็นลบ
ผลเป็นลบ
อืม
ครั้งแรก
อาการนี่มาหมดแล้ว ครั้งแรกผลเป็นลบ ก็คือพอผลเป็นลบเนี่ย แต่ว่าคุณหมอก็คือยังให้ swab อีกรอบ เพราะว่าปอดเป็นฝ้านี่คือเราก็หาข้อมูลพลาง ๆ พอเรารู้ว่าปอดเป็นฝ้าก็วัณโรค
อืม
หรือไม่ก็มะเร็งแล้วก็โควิด
อืม
ซึ่งเราก็ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะพบเจออยู่แล้ว
อืมไม่อยากจะเจอทั้ง สาม ก็รอดูผล swab ครั้ง เอ่อ ครั้งต่อไปแล้วกัน อะไรอย่างงี้
ในวันนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ ๆ ๆ ผ่านไปประมาณ สองสาม วัน
สองสามวัน
หลังจากนั้นเราก็ได้ข่าวว่าแม่เนี่ยมาโรงบาล
โอ้
เพราะว่าแม่นี่เริ่มไม่ไหวแล้ว หลังจากที่เรามาเนี่ยแม่ทรุดลง ทรุดลง
ทรุดลงอย่างเดียวเลย
ทรุดลงอย่างเดียวเลย แล้วก็น้องก็โทรมาบอกว่าทางโรงบาลที่ ที่บ้านเนี่ยส่งมาในเมืองว่าแม่เนี่ยอาการก็คือออกซิเจนเนี่ย แปดสิบ
น้อยนะ
เชื้อน่าจะลงปอด
เชื้อลงปอดคือแสดงว่าตอนนั้นก็คือถ้าตามนี้พบอาการเนี่ยคุณแม่น่าจะติดเชื้อโควิดแต่ว่าไม่ทราบ
แปดสิบ อืม ก็คือ ใช่ พอไปโรงบาลเนี่ยก็คือโควิดแน่นอนแน่นอน
โควิดแน่นอนก็คือสวอปปั๊บรู้เลยว่าเป็นโควิด
เป็นโควิด จากอาการก็คือออกซิเจน แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ควรต่ำกว่า เก้าสิบห้าแต่คุณแม่นี่คือ
อืม
แปดสิบ โรงบาลก็รีบส่งเข้าเมืองเลย ก็ได้มาอยู่โรงบาลเดียวกัน
อืม
คุณแม่เข้าห้อง ไอ ซี ยู เลยวันนั้น
อืมวันที่เราแอดมิดอยู่นะ
คุณแม่ ใช่ เรา admit ไปแล้วประมาณ สองสาม วัน คุณแม่ตามมาทีหลัง ก็
มีโอกาสได้ไปเยี่ยมคุณแม่ไหม
ไม่ ๆ
ไม่มี
คือต้องถูกแยกอยู่แล้ว แล้ว เอ่อ ทางคุณหมอเนี่ยก็โทรมาบอกว่านั่นแม่ใช่ไหม
อ่า
แม่เป็นโควิดนะ แสดงว่าเราก็ต้อง
อ๋อ
swab อีกรอบ ด้วยผลที่ออกมาด้วยว่าปอดเนี่ยเป็นฝ้า swab รอบที่สอง รอผลประมาณ สาม วัน ผลเป็นบวก
ช่วงที่รู้ว่าเราติดโควิดจริงๆแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างช่วงนั้นนะ
ก็ตกใจ ใช่ ตกใจ
ตกใจนะ
ตกใจ
เรามีความกังวลเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับสามีเกี่ยวกับครอบครัวอะไรไหมว่าเขาจะติดจากเราไหม
กังวลมาก ณ ตอนนั้นคือทุกอย่างมาหมดเลย ก็เหมือนโลกมันหยุดเลยช่วงตอนนั้น
เครียดไหม
เครียดไหมก็ ก็เครียด แต่ว่าเหมือนเราต้องอยู่กับความเป็นจริง ต้องยอมรับความจริงให้ได้ เราเป็นนะ เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มันตักดีรอัลลอฮ์อะนะ เราก็ต้อง
มันเป็นกำหนดของอัลเลาะห์นะ
ใช่ เป็นกำหนดของอัลเลาะห์ แล้วก็คือต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าเราเป็นนะ แล้วมันก็ต้องมีทางออก เราอยู่ในมือหมอแล้ว อยู่โรงพยาบาล มันต้องมีทางออก ทีนี้ เอ่อ สามีที่ดูแลเรามาตลอดต้องถูกแยกตัว พอรู้ว่าเราเป็นโควิด เขาต้องกลับไปกักตัว
อืม กักตัวเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็ต้อง
กัก
swab นัดวัน swab พร้อมกับลูกๆของเรา
แล้วสามีกับลูกๆติดโควิดด้วยไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติด ผลเป็นลบ
อ๋อทั้งๆที่เราอยู่ด้วยกันนะนะ
ใช่ อัลฮัมดุลิลละห์อืม
อยู่ที่นามิละนะร่างกายแข็งแรงด้วยอะไรด้วยแล้วก็
ใช่ๆ น่าจะ แล้วในบ้านที่ว่าสมาชิกอยู่กัน สิบ คนเนี่ย ติดโควิดก็คือ สาม คน
สามคนเองก็คือคุณแม่
ใช่ คุณแม่ น้องชาย แล้วก็เรา
เอแสดงว่าคือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนด้วยแล้วก็เหมือน
น่าจะอยู่ที่ภูมิ
ภูมิคุ้มกันด้วยนะ
ภูมิคุ้มกัน แล้วก็ตักดีรของเราด้วยแหละ
อืมในบ้านมีเจลอะไรล้างมืออะไรไหม
มี มี มีแต่ละคนก็คือจะมี
มีนะ
เวลาออกนอกบ้านก็คือจะพกจะใส่แมส
อ๋อ พก
แต่พอเวลาเข้ามาอยู่ในบ้านเราคิดว่าเราไม่ได้ไปไหนกันเนี้ย
อ่าก็เลยแบบ
ก็คิดว่าปลอดภัยอะไรเงี้ย
อ๋อก็ถือว่าตอนนี้อยากทราบนิดนึงเหมือนพอเรารู้ติดโควิดแล้วมีความรู้สึกถึงแม้มันจะเครียดยังไงแต่ว่าเราก็ปล่อยให้เป็นการมอบหมายของพระเจ้าใช่ไหมของของพระองค์
อืม ใช่ คือจิตใจต้องเข้มแข็งอะ ณ ตอนนั้นต้องมีสติ
ใช่ไหม แล้วกำลังใจคนรอบข้างเราโอเคไหมคิดว่าดีไหม
ก็ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามี สามีคอยให้กำลังใจแล้วก็มีเพื่อนๆที่พอรู้ว่าเราเข้าโรงพยาบาลก็มีโทรมาบ้าง
อืม
แล้วก็
ส่งกำลังใจมาให้อะนะ
เอ่อใช่ ๆ แล้วก็มีญาติ ๆ สำคัญมาก คือญาติ ๆ นี่เราจะมีกลุ่ม กลุ่มเฟซ
อืมของ
ของเครือญาติเลยอัปเดตอาการว่าใครติดโควิดอยู่สนามไหนบ้าง
อืม
บ้านไหนอะไรยังไง
อืม
คือเราจะอัปเดต
ช่วยกันดูอาด้วยนะ
ช่วยกันดูอา อะไรอย่างงี้
แล้วก็พอหลังจากนั้นพอรู้ว่าติดโควิดแล้วอาจจะมีความกังวลบ้างแต่ว่าเราก็ยังมีความหวังที่จะหายอยู่ด้วยถามนิดนึงในในช่วงที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าเรากักตัวอยู่คุณหมอให้รับประทานอะไรบ้างอ่ะในการป้องกัน
พอรู้ว่าเราเป็นโควิดคืนนั้นเลยค่ะ เขาก็จะ คือจะแยก
อืม
แยก สามีก็คือกลับไปกักตัว ส่วนเราก็คือเข้าไปอยู่ตึกโควิด
อืม
ตึกผู้ป่วยโควิด เราก็จะได้รับยาฟาวิพิราเวีย
อืม
ตอนนั้นเลย
กินก็กินก็
หกเม็ดครั้งแรก แล้วก็ปริมาณก็คือมื้อละ เอ่อ สี่ สี่เม็ด กินทีหนึ่งก็คือประมาณ สี่ เม็ด หก เม็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้ว
เพื่อฆ่าเชื้อ เพราะว่าเราเนี่ยคือเชื้อลงปอด
เชื้อลงปอดด้วย
เชื้อลงปอด
ถือว่าอาการรุนแรงใช่ไหม
ใช่
แล้วเหมือนกับประมาณพอเรากินยาที่หมอหมอจ่ายมาให้ปุ๊บเนี่ยประมาณกี่วันอาการมันถึงจะค่อยๆทุเลาลงอ่ะพอจำได้ไหม
เอ่อ อาการเริ่มดีขึ้นนี่ประมาณอาทิตย์กว่ามั้งคะใช่
อาทิตย์กว่า
เพราะว่าเราไปแรก ๆ นี่ด้วยอาการท้องเสียของเรา อ้วกอะไรหลาย ๆ อย่างนี่ก็ได้รับยาฆ่าเชื้อตรงนั้นแล้ว
อืม
แล้วพอเราเป็นโควิดก็เพิ่มเป็นฟาวิเข้ามา
อืม อืม
แต่การยาฆ่าเชื้อก็คือยังคงปกติเหมือนเดิม ยังคงให้ตลอด
ก็มีฟาวิมียาฆ่าเชื้อมี
อาหลายอย่าง
ในในระหว่างที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลสัปดาห์หนึ่งหรือว่าพออาการดีขึ้นแล้วปั๊บเนี่ยเอ่อเขามีการสวอปทุกวันไหมหรือว่ายังไง
ไม่ๆ ๆแต่เขาจะติดตามเรื่องผลเอกซเรย์
ไม่นะ
คือปอดของเรา
อ๋อ อ๋อ
ว่าปอดเราเนี่ยดีขึ้นหรือยัง อ่า ถ้าดีขึ้นแล้วเขาก็จะส่งตัวเราเนี่ยออกไปโรงบาลสนาม
ไหนส่งออกมาไหน
หรือถ้าเรายังน่าเป็นห่วงอยู่ก็ให้ไปโรงบาลอีกใกล้บ้าน
อ๋อ อืม เหมือนกับว่าคือส่วนใหญ่โรงพยาบาลเขาจะรับคนที่อาการหนักเชื้อลงปอด
ใช่ พอดีขึ้นก็
แต่แต่ถ้าดีขึ้นก็ไปส่งโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านแทน
อ่าใช่ เขาจะเตรียมเตียงเนี่ยให้ผู้ป่วยท่านอื่นต่อ
อ๋อ แล้วอยู่อยู่โรงพยาบาลประมาณกี่วันถึงเขาจะส่งไปโรงพยาบาลสนามหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้าน
เออ ก็ตอนนั้นจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็
ประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เลยไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่ะนะ
อ่า รวม รวมทั้งหมดแล้วอยู่โรงบาลพร้อมกักตัวหลังจากดีขึ้นก็
อืม
สิบเจ็ด วัน
สิบเจ็ดวันก็เกือบสามสัปดาห์นะแล้วประมาณสิบเจ็ดวันก็ได้กลับบ้านเลยใช่ไหมหรือว่ายัง
เอ่อ เขาส่งกลับบ้าน
เขาส่งกลับบ้าน
ใช่ แต่เราก็ยังคงต้องอยู่บ้าน
แล้วเหมือนกับเขาก็ยังให้ให้ให้ยาเราทานเหมือนเดิมไหมหรือว่าให้ชุดใหม่
ไม่ๆ ไม่ๆ
ไม่นะ
คือเรา เราดีขึ้นแล้วไข้หาย อาการท้องเสียหาย
อืม
อาการอ้วกหาย เราเริ่มทานเยอะขึ้นจากที่แบบคำเดียววาง
อืม อ๋อ
ตอนที่ป่วยนะ แล้วก็พอหายดีเราก็จะกินเยอะ
กินเยอะได้เลย
กินเยอะ อาการก็คือปกติดีทุกอย่างเลย
แสดงว่าตอนไปอยู่บ้านก็ไม่ต้องทานอะไรแค่ดูแลตัวเองให้แข็งแรง
ไม่ ไม่ได้ทานอะไรแล้ว ใช่ ก็คือยังคงต้องใส่แมสก์ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ตลอด
เจลล้างมือ
อืม
โอ้โห ในช่วงที่เราไปติดโควิดหรือช่วงเรากักตัวช่วงอะไรทุกอย่างเนี่ยมีผลกระทบกับในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการเงินของครอบครัวหรือว่าอะไรไหมคิดว่า
อืม เอ่อ ตอนนั้นโฟกัสที่ครอบครัวอย่างเดียวนะตอนนั้น
อืม
แล้วก็อีกอย่างแม่ที่ป่วยเข้ามาตามหลังเราเนี่ย เขาก็เสียชีวิต ท่านเสียชีวิตคือลงปอดอยู่อาร์
อืม
ซี ยูแล้วก็
อินนาลิลลาฮิ
จากไป
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิ
จากไปแล้วก็
คือ โทษนะครับแม่เสียชีวิตตอนที่เรายังอยู่โรงพยาบาลหรือว่าเราออกแล้ว
ใช่ เราอยู่โรงบาล อยู่ในช่วงกักตัว ช่วงรักษา แม่ก็คืออยู่ อาร์ ซี ยู เราสามารถโทรไปหาพยาบาลที่ดูแลได้
แสดงว่าคือคือเราออกไปไม่ได้
ไม่ได้ แล้ว
เรา
เราห้ามออกไปไหนเลย
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้น
ใช่ ก็
แล้วพอเรารู้ข่าวแบบนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตกใจนะ ตกใจมาก เราคิดว่า อินชาอัลลอฮ์จะหาย แล้วเราจะได้เจอกัน เพราะว่าแม่ก็คือสุขภาพแข็งแรงก่อนหน้านี้นะ
อืม อืม
ไม่ ค ไม่เคย ไม่ค่อยป่วย นานมากจะเห็นแม่ป่วย พ่อก็เช่นกัน
อืม
แต่รอบนี้เป็นโควิดเข้า อาร์ ซี ยู อยู่ประมาณ
อืม
ประมาณ สามสี่ วัน แม่ก็ไป ห้องนั้นเลย
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมขออัลเลาะห์ตอบรับดุอาและขอให้ท่านทรงอยู่บนสวงสวรรค์ด้วยครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าในช่วงนั้นหนึ่งผลกระทบมีแน่นอนเลยในเรื่องสภาพจิตใจ
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างน้อยแม่เราก็ได้ได้ได้เสียไปในช่วงที่เรากักตัวด้วยไม่มีโอกาสที่จะไปดูหน้าแม่ไม่มีโอกาสที่จะไปอ่านไปใกล้ชิดแม่ไปได้หอมแก้มแม่อะไรประมาณนั้นนะแสดงว่าคืออยากทราบนิดนึงตอนนั้นจัดการตัวเองอย่างไรในเมื่อหนึ่งโควิดเราก็ยังติดอยู่ใช่ไหมแล้วก็โรงพยาบาลไปไหนไม่ได้แล้วได้ข่าวแบบนี้อีกอ่ะได้ข่าวว่าแม่เสียชีวิตด้วยกับอาการโควิดเนี่ยถามนิดนึงความรู้สึกตอนนั้นอ่ะลึกๆของคุณเอเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ ก็อันดับแรกเลยก็คือร้องไห้ ร้องไห้ แต่ก็ยังโชคดีที่ว่ามีเพื่อน ๆ โทรมาให้กำลังใจ แล้วก็มีญาติ
อืม
ๆ โทรมาให้กำลังใจ เพื่อน ๆ ร่วมที่ติดโควิดด้วยก็คือเข้ามาปลอบ
อืม
เข้ามาให้กำลังใจ ก็ทั้งหมดแล้วก็มันทำให้ได้บทเรียนหลายอย่าง ในวันที่เราป่วยเนี่ย ไม่ว่าเราจะมีตำแหน่งหน้าที่การงาน เราจะมีเงินมากมายจากการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราอยู่แค่แป๊บเดียว
อืม
ในวันที่เราป่วยเราไม่สามารถที่จะใช้เงินต่อชีวิตเราได้ หรือให้โอกาสเราได้ออกไปเจอคนที่เรารัก หรืออะไรไม่ได้เลย มีแต่เราคนเดียวเท่านั้นที่ ต้องผ่านมันไปให้ได้ ไอ้สิ่งนอกกายทั้งหมดมันช่วยอะไรเราไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวคำถามต่อไปเนี่ยอยากทราบว่าผลกระทบหลังจากโควิดก็คือว่าในเรื่องของสังคมเนี่ยหรือว่าในเรื่องคนที่อยู่รอบตัวเราเช่นสังคมหรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สังคมนี้ เราอยู่บ้านเนาะ กลับมาอยู่บ้าน
อืม
อะไรแบบนี้ เราโชคดีที่ว่าในหมู่บ้านเนี่ย คือน่ารักมากเพื่อนบ้าน จะมีอาหารมาแขวนที่รั้ว
อืม
เกือบทุกวัน
ก็พูดง่ายว่าเพื่อนบ้านเนี่ย
ใช่ มีน้ำใจ
เขามีน้ำใจ
มีน้ำ เราขอบคุณ เราอยู่โรงบาล เพราะว่าเราอาการหนักเชื้อลงปอด แต่น้อง น้อง ๆ หลาน พ่อ กักตัวที่บ้าน
อืม
ซึ่งเขาออกไปไหนไม่ได้ แต่เพื่อนบ้านเนี่ยคือมาแขวนอาหารให้ทุกวัน แต่ก็
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีตรงนี้ไป
ใช่ เป็นความโชคดี
โอ้โห
แต่ก็มีบ้างที่บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจ ไม่อยากเข้าใกล้
อืม
อันนี้ส่วนน้อย
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างน้อยในวิกฤตมันก็ยังมีโอกาส
ใช่ ใช่
แล้วก็ในความแบบทุกข์ยังมีความสุข
ใช
เราจะได้เห็นว่าเพื่อนบ้านเขามีความเพื่อง่ายเอื้ออาทร
่ น่าน่ารัก อืมใช
มีน้ำใจต่อกันนี่คือสิ่งสำคัญเลยที่แบบว่าไม่ใช่ว่าคนที่เป็นโควิดทุกคนไม่ไม่มีใครอยากเป็นโควิดสักคนหนึ่ง
่ ใช่ ใช
แล้วก็ไม่มีใครอยากโดนบูลลี่ใช่ไหมครับถามนิดนึงว่าพอหลังจากอาการหายจากโควิดเอ่ยสูญเสียแม่เอ่ยแล้วก็เรื่องผลกระทบต่างๆที่ทำมาเนี่ยใช้เวลานานไหมในการทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนเดิมขึ้นมาหรือว่าทำใจตรงนั้นนานไหมครับ
่ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการสูญเสียในครั้งเนี้ยมันยากนะที่เราจะกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเหมือนเราต้องบอกตัวเองตลอดอะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราต้องเดินไปข้างหน้า
อืม
เพราะไม่ว่าจะเป็นเวลาโลกทุกอย่างสิ่งรอบตัวทุกอย่างคือมันไม่มีอะไรหยุดนิ่งไงทุกอย่างมันเคลื่อนไหวไปหมดไปตามทางของมันเรา
คือพูดง่ายๆเราต้องสู้อะนะไม่ว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
เราก็ต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไป
เราต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้ วันนี้เรายังไม่พร้อมเราก็อาจจะหยุดพักทำใจก่อนแต่มันไม่นานไง แล้วก็เชื่อเสมอว่าอย่างที่บอกไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่อัลเลาะห์อยู่กับเราเสมอ
อืมครับ
เนี่ยเราระบายกับคนอื่นไม่ได้เราก็ยังมีอัลเลาะห์อยู่
อืมครับนิดนึงอยากให้คุณเอเนี่ยฝากถึงผู้ป่วยที่ติดโควิดแล้วก็ฝากถึงคนที่ไม่ได้ติดโควิดเนี่ยสักนิดนึงครับผม
ค่ะก็เอ่อสำหรับคนที่ป่วยโควิดนะคะเป็นโควิดเนี่ยก็คืออยากจะให้สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเนี่ยให้มากๆในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็อยู่กับมันให้ได้มีสติแล้วก็ยอมรับความจริงทุกโรคอะค่ะมียารักษาใช่แล้วก็บอกไว้ว่าทุกโรคเนี่ยมียารักษาฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงอาจารย์ของเราเนี่ยเราก็ไม่ไปไหนหรอก
อืม อืม
เราก็ยังคงจะต้องใช้ชีวิตต่อไปแต่ถ้าเป็นตักดีรของอัลเลาะห์อย่างคุณแม่เนี่ยเสียไปก็คือตักดีรของอัลเลาะห์เราต้องยอมรับความจริงสิ่งนี้เราจะปฏิเสธหรือไม่ยอมรับไม่ได้ก็พยายามสู้พยายามเข้มแข็งมีสติยอมรับความจริงก็สู้สู้กับมัน
อืม อืม ก็ต้องสู้ต่อไป อืมครับ
ภูมิคุ้มกันเราก็จะดีขึ้นจิตใจเราแข็งแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรมันก็ ไปต่อได้ใช่ทำอะไรเราไม่ได้เราต้องสู้ส่วนคนรอบข้าง
ทำอะไรไม่ได้ ซึ่ง อ่า
อาคนรอบข้างต้องให้กำลังใจต้องรู้จักให้รู้จักให้กำลังใจไม่มีใครอยากจะเป็นนี่ขนาดอยู่บ้านดูแลแค่ดูแลแม่
อืม
ยังติดไม่ได้ออกไปไหนเลยนะอยู่บ้านยังติดมันคือตักดีรของอัลเลาะห์
มุสลิมคนหนึ่งส่วนใหญ่ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ตามแต่นะครับในบาลาย่อมมีฮิกมะห์หรือในสิ่งที่ไม่ดีย่อมมีสิ่งที่ดีเสมอในสิ่งที่ยากย่อมมีสิ่งที่ง่ายเสมอนี่คือ คุณสมบัติหนึ่งนะครับของมุสลิมผู้ศรัทธาที่ได้คิดไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับเพราะว่ามันก็ต้องทำให้เราชีวิตเนี้ยเราต้องเดินต่อไปในเมื่อเรายังไม่สิ้นลมหายใจเรายังไม่ถึงเวลาที่พระองค์ทรงเรียกเรากลับไปสู่โลกหน้าดังนั้น เราต้องเข้มแข็งเราอย่ายอมแพ้กับสิ่งที่เราพบเจอเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้กับครอบครัวเพราะคนที่อยู่กับเราเนี่ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วส่วนคลิปต่อไปนั้นนะครับผมจะไปที่ไหนยังไงต่อนะครับอย่าลืมติดตามด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุม
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.